ไม้แดงแรงฤทธิ์ไซส์นี้ไซส์บิ๊ก ที่แถวนี้ไม่ค่อยจะมีให้เห็น และมาดูหลุมพอราชาไม้ ผลัดใบ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คลิปควันหลงเหตุการณ์ครับ วันนั้นเนี่ยที่ผมพาพี่น้องขึ้นมาดูยางผลัดใบนะครับ มาถ่ายบรรยากาศ บนควนนะครับ คือจริงๆแล้วนะครับ ช่วงที่ยางผลัดใบเนี่ย ต้นหลุมพอเนี่ยก็ผลัดใบเหมือนกันครับ นี่เหลืองอร่ามเลยนะครับตอนนี้ ซึ่งวันนั้นผมเองก็ได้ถ่ายภาพเก็บไว้นะครับ ก็เลยมาดูครับ นี่ครับ
ที่เหลืองอร่ามเนี่ยคือไม้หลุมพอนะครับ นะไม้หลุมพอไม้ผลัดใบนะครับ แต่ที่เห็นใบเขียวเขียวอยู่นั่นนะครับนะ อันนั้นเป็นไม้แดงนะครับ นี่อีกต้นหนึ่งหลุมพออีกต้นหนึ่ง ผลัดใบ พร้อมกันนะครับกับยาง <laughs> แล้วก็บอกยอดกินได้ด้วยนะหลุมพอเนี่ย ผมไม่เคยลองนะ ครับอันนี้ไม้แดงนะครับ ไม้แดงต้นเล็กๆฝั่งนี้เยอะนะครับ คือต้นใหญ่อะโดนจัดการไปแล้วไงครับ <laughs> ทีนี้โน่นครับฝั่งโน้นครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องขึ้นไปทางฝั่งโน้นนะครับ เพื่อไปดู ไม้แดงนะต้นใหญ่ต้น big size big นะครับ <laughs> นะ อ่ะโอเคครับจากนั้นเราไปดูกันเลยครับผม
เนี่ยครับ ถือว่าเป็นไม้แดง ต้นที่ใหญ่นะฮะสุดแล้วนะในบริเวณนี้ใน ปัจจุบันนี้นะครับ คือผมถ่ายไม้แดงให้พี่น้องดูก็หลายรอบแล้วนะครับนะ นี่เดินเข้าไปดูที่โคนกันหน่อยดีกว่านะต้นใหญ่ๆอย่างนี้ นะครับ อย่างที่บอกครับ ผมเนี่ยถ่ายไม้แดงนะแต่ต้นไซส์ไม่ใหญ่นะครับ อยู่ที่ ฝั่ง ของควนทางโน้นนะทางทิศตะวันออก อันนี้เป็นฝั่งทิศตะวันตกครับนี่ไซส์ใหญ่แล้วนะครับ เนื่องจากผมเนี่ยขึ้นมาถ่ายบรรยากาศสวนยางนะครับ หันมาเห็นครับเห็นยอดมันยังเขียวอยู่ว่านึกว่าต้นอะไรนะครับ ก็เลยเดินมาดูครับโอ้ได้รู้ว่าเนี่ยไม้แดง คือทำปกติ ผมก็ไม่ค่อยจะได้ลงมานะทางฝั่งนี้นะครับนี่ ต้นนี้ถือว่าใหญ่สุดแล้วนะฮะถ้า ยุคปัจจุบันเนี้ยนะครับนะ เพราะว่าไม้ใหญ่ๆขนาดเนี้ยที่เป็นไม้อยู่ในสวนยางนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ ถูกเว้นไว้แล้วครับนะแหม นี่ ผมเนี่ยยืนดู มันได้ยินเสียงอะไรฮือหึงไปหมดนะครับ ก็ พยายามหันมองดูนะครับที่แท้นี้ดี นี่พี่น้องเห็นไหมครับ เนี่ย เจ้าอุงครับนะเป็นอุงชนิดหนึ่งนะครับ อุงเนี่ยมันมีอยู่หลายแบบนะครับแต่ไอ้ชนิดเนี่ยชนิดใหญ่นะครับเนี่ยแสดงว่าไม้แดงเนี่ยมันต้องเป็นโพรงแล้วแหละครับนะ
Uh-oh.
<laughs> เพราะว่าอุงเข้าไปอยู่ในได้แล้วเนี่ยถือว่าเป็นโพรงแล้วนะครับ ภาษากลางนะเรียกพวกนี้ว่าอะไรครับ จันโรงหรือเปล่านะจันโรงนะครับนะ <laughs> อยู่ในต้นไม้แดงนี้ซะแล้วนะครับนะไม่รู้ว่าจะกลวงมากน้อยแค่ไหนนะครับนะ ไม้แดงครับ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่จัดอยู่ในประเภทเนื้อแข็งปานกลางนะครับ แล้วที่ผมเรียกไม้แดงนะเดี๋ยวพี่น้องบางคนอาจจะเข้าใจผิด ไม้แดงจริงๆนะมันมีอยู่2แบบนะครับ คือต้นเนี้ยไม้แดงเนี่ยเป็นไม้แดงสายใต้นะครับนะ <laughs> เนื่องจากมันมีไม้แดงอยู่อีก ชนิดหนึ่งนะครับที่ทางภาคกลางอีสานเหนือเขานะครับ ถ้าหากพิมพ์ในระบบ Google เนี่ยก็จะเจอไม้แดงชนิดที่อยู่ทางภาคอีสานแล้วครับนะแต่เนี่ย ไม้แดงนะทางใต้นะครับ ส่วน เวลาเป็นดอกเป็นช่อนะก็ไม่เหมือนกันแล้วครับเมล็ดลูกเนี่ย จะเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมก็มีคลิปอยู่แล้วนะผมได้ถ่ายเอาไว้เมื่อนานมาแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวถ้าหากว่าเข้าช่วงฤดูเป็นดอกเดี๋ยวผมจะถ่ายนะฮะให้พี่น้องดูอีกครั้ง ไม้แดงเป็นไม้เนื้อแข็งปานกลางครับนะ ก็ถือว่าเนื้อนี่สีแดงเลยนะครับ ถ้ามองผิวเผินนะมองหลังจากแปรรูปแล้วนะครับ ก็อยู่กับคล้ายๆกับไม้หลุมพอเลยแหละครับนะไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุนี้ด้วยหรือเปล่านะที่ทำให้เรียกว่าไม้แดงนะ แล้วยอดนะยอดอ่อนๆเนี่ยก็สีแดงเลยนะครับ ซึ่งผมเลยให้ฉายาว่าไม้แดงสายใต้นะครับเพราะถูกเรียกไม้แดงอย่างนี้มาตั้งนานแล้วล่ะครับนะ ก็ชื่อไม้นะครับบางทีอาจจะเป็นชื่อพื้นถิ่นนะครับชนิดนะชื่อไม่เหมือนกันแต่ต้นไม้เหมือนกันนะบางชนิด ชื่อเหมือนกันแต่ต้นไม้คนละอย่างกันนะก็มีเยอะไปนะครับ และนี่ก็คือ ไม้แดงแดนใต้ เอาละครับพี่น้องครับและนี่ก็คือคลิปควันหลงเหตุการณ์นะครับนะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับพี่น้องที่เข้ามาใหม่ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะที่กดติดตามอยู่แล้ว แล้วไว้พบกันใหม่ครับในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ